สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนจ้า กินไข่ลูกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันเมือแม่บ่าวกุ้ง
ยังมากินไข่ลูก มาหลิ้นนำหลานก่อน นำน้องก่อน
มาหลิ้นนำก็เลยได้ไข่ลูกมาสู่กันกินพอดีเลยพี่น้อง ไข่ลูกนี่เป็นไข่เป็ดเด้อพี่น้อง ไข่ที่ว่ามันแบบ มันกำลังสิเบาะเนาะ แล้วเขาเอามาขายก่อนนะ เอามาต้ม เอามาต้มขายเรียบร้อย น้ำมันที่อยู่ทางในนี่ มันสิออกนัวๆ เด้อพี่น้อง ถามพี่น้องถามมาว่ามันคาวบ่เวลาเฮากินไข่อันนี้ มันบ่คาวพี่น้อง มันออกนัวๆ หอมๆ คือทางลาวสุดจะนิยมกินเลยแหละ ไข่อันนี้มาแต่เวียดนามเด้อพี่น้อง ไข่ลูกนี่มาจากเวียดนาม อันนี้กินกับผักเสริม อันนี้ผักเสริมลาว ผักเสริมบ่แม่นสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นผักเสริมอิดๆ นี่นะ ก้านมันสิเป็นสีอิดๆ ใบมันจะบ่แม่นอันยุ่งๆ คือของสะระแหน่เด้อพี่น้อง เขาเอิ้นผักเสริม อันนี้สะระแหน่จะเป็นแนวนี้ สะระแหน่ กิน แม่น ที่จริงเขาสิกินกับผักแพวเนาะ มิงเนาะ แม่น แต่ว่าผักแพวหั่นมันสิ เบิ่งเนาะ มันสิกินหืนคอแฮง ก็เลยใส่ผักเสริมแทน กิน อ้าว บัดนี้เว้าหลายเลย เพื่อสิได้กิน มารยาเว้าหลายเติบ
เอาแล้วแม่บ่กินบ่จันนะลูก
มา เอานมนะ
มาบัดนี้พี่น้องกินนำกัน อ่ะ ยับเข้า ยับเข้า
แม่ยับเข้า
นี่บวง
เอ้ย ละดี บาว่าสิค่อย
นางน้อย ทุบจังซี่
อันนี้เพิ่นต้มใส่เกลือเหรอ แม่นบ่ปะ
แม่นแหละ
ต้มใส่เกลือเนาะ เวลา
น้ำมันนี่นัวเลยพี่น้องจ๋า นัว ลูกมันก็สิเป็นพอดีกินเลย ต้องสดกินแบบนี้ ถ้าคนกินไข่ลูก
มากินข่อย
มักบ่เจ้า
มากินนี่
ว่ามากินว่าสองมื้อแล้ว กินเฮือนนั่นออกเฮือนนี่ บู๊
นี่
กันบ่คาเวียกก็สิอยู่กินนำกับเจ้าก่อนแหละ
อันนี้เป็นโตอ่อนมันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าโตอันแก่หลายก็สิบ่เป็นกินเนาะ มันมีขน อันนี้พอดีกินเลย
ถือเอาแกะนี่ ถือเอาแกะ
ถือ
ถือบ่
ถือ นี่ถือแล้ว
เอาไว้
ถูกเลย
แกะทางนี้ก็เป็นไข่ก็ได้ อันนั้นเนี่ย
กะหน้าเพิ่นก็ค่าเฮ็ดกระถางดอกไม้เพิ่นเด้อพี่น้องจ๋า
บ่เลิกเลย คันบ่แล้วตอนนั้นเราว่า แล้วตอนนั้นเช้า
แล้วมันก็เช้าพักผ่อน
น้องจ๋า มาเลยลูก
เจ้ามักบ่ขาจานมัน
มักอยู่แล้ว มักกินอยู่
มักบ่ ป้าเพิ่นมักเลือด มักเลือกซั่น มักลูกมัน
มักหนู
<laughs> ลูกมันคันโตใหญ่ โตใหญ่ขึ้นมากกว่านี้นี่ ก็พอดีแซ่บเลย
ลูกบ่ใหญ่
เนาะ ลูกน้อยโพด
อันนี้ลูกเบียงใหญ่
วะเบิ่งแน่ ข่อยถูกผิดเบื้องบ่จัก
เจ้าบ่กินบ่ลูก กินบ่
แล้วน้องลูกก็ได้
น้องอนนท์
คันนางสิกินก็แป๊บเดียว
มาแล้ว มาแล้ว พี่พี่ มาทางนี้แหละ
คารวะ
น้องอนนท์ นี่ลูก นี่
บ๊ายบาย มันจังเมือก็ได้ ช่องใดว่าสิตำหยัง
ช่องนางใหญ่ นางน้อยสาวผู้ไทยบอกเพิ่นว่าเพิ่นสิตำบักหุ่ง
กูซื้อข้าวปุ้นมาตำใส่นี่
ข้าวปุ้นก็ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วบ่
เพิ่นซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วนะ
ซื้อมาแล้ว
อยู่นอกเด้อ
จักแล้ว
ลูกมันใหญ่บ่ ตัวใดกะ
บ่อยากมีลูกมัน
ลูกน้อย เจ้ามักใหญ่กว่านี้อยู่บ่ ใหญ่กว่านี้แซ่บเนาะ อันนี้น้อยโพดเนาะ
ผมบ่เห็นว่าลูกมัน
น้อยโพด
หน่วยเท่าไรก็ป้าจะซื้อ
ตักเบิดนี่ 20 พัน
อยู่บ้านเราจะได้สองหน่วย 6,000 อยู่
11 หน่วย
อยู่บ้านหั่นสองหน่วย 6,000
11 หน่วย หน่วยหนึ่ง 2,000 โอ้ ยังมีแถมอีกนะคะ
อยู่พี้สิถูกกว่าบ้านนะ
แถมหน่วยหนึ่ง
น้องนนท์
เจ้านี่ก็จะ
ลูกน้อยโพดเนาะ
นี่ลูกอีกแล้ว
ต้องลูกใหญ่ๆ กินกับผักแซ่บ
เด้ ลูกมันตัวนี้นะ
น้อยโพดเนาะ เราก็มักลูกใหญ่ๆ นี่จ้ะ
นัวดี
ลูกใหญ่ๆ แห้งนัว แซ่บ
มาแล้วจ้าพี่น้อง ไหนลูก
แกะเอา
มีออกได้
พาน้องลูกไปซื้อไอ้กะลิม กะลิม กะแลม
อากาศร้อนแล้วเนาะ
ฮ้อนนะมื้อนี้พี่น้องจ้า อันนี้ไข่ด้าน
จ๊ะเอ๋ น้องอนนท์
แซ่บ ไข่ลูกสโนว์นะ
มันจะมี
ไข่ลูกว่าต้องไปบ้านมันกระดันเนาะ
แม่นอยู่
ยังลูก
นั่งลง
เหมือนแต่
เป็นนะลูกเจ้า เออ
เซนมูน
แต่งผมงามเลย
ช่างแต่งให้เป็น
ป.1
จักปีเลยน้อง
อันนี้
6
6 ปี
ว้า ขนาด 6 ปี
ไข่มุก 6 ปีไข่มุกบักใหญ่ 6 ปีปลาย
น้องมุก 6 ปีปีนี้
เอาตัวน้อยๆ
ตัวน้อย
อืม
น้องมุกก็6 ปีปีนี้แล้วว่า โอ้น้องลุงสลัดได้น้องลุงได้
นอนจ๋า
เป้ากินไอ้มุกว่าไอ้ลุงอย่าลืมน้ำหันเบิ่งแน่
ผักเสริมอยู่แพงไง
แพงแม่นแหละ
อืม
แต่ผักสลัดอะถูกเนาะปะ
อืม ผักอื่นแพง
มันละพันผักสลัดผักอื่นแพง
อันนี้ซื้อบ่แล้วเขาตื่มกับไข่ลูกให้
พักเกิมบ้านทุกไปโล 20,000
ซื้อต่างหากนะ
เออ 5,000บ่อด
5,000
แพงกว่าบ้านเฮาเนาะแพงกว่า
ห้าบ่หรือสองนะเขาซื้อ
บ้านเฮามันเขาสิอันป่นกับผักเขาทองนี่
2,000
มันป่นเลย อืม อืมหลายลูก
อันนนอันนน
น้องนนท์ มาลูก
แซ่บนัวพี่น้องน้ำมันก็ได้ เสียอย่างเดียวคือลูกน้อยโพด อยากได้ลูกใหญ่ๆกว่านี้
อืม
น้อยแฮง
อยากนำพระเจ้าเนี่ย
น้อยหลายแล้วมันบ่อยากแซ่บปานใดนี่ลูกมันน้อยโพด
มันแม่ป้อนมันบ่ยาก
กระดานคือเต็มที่เขาบ่ได้กวาดออก
หึ
โอ้กระดานเต็มจะได้อันนี้นะ
เบาปรุงก็บ่หมักอะไรเลย ไข่กระดัน
มักบ่
บอก เห็นเจาะกินแต่ลูกมันแล้วก็ปะไข่
กินบ่ลูก
ขาวเนี่ย
เอาลูก
อาปาก
มามามา
อาปาก
กิน
สบายดีป่ะลุง
กินแล้วไหมลูกกินแล้วไหมลูก
สบายดีป่าลุง
อืม
เออ
แซ่บบ่
งามเด้คิงบางหางน้อย
หุ่นดีขนาดนั้นเนี่ยเนี่ย
แต่หูก็เก่งปหนึ่ง
เรียนเก่งนะ
เงียนก็เก่งบ่ลุงเจ้าลุง
ยังเก่งเนาะเนาะ
อืม
มาเก่ามาสิบพู
ปานกลาง
อืม
อันนั้นว่าเก่งเติบแล้ว
ปานกลางไหน นี่ครูตัดสินแหละปานกลาง
ยังซ้ำเนี้ยยัง
ซ้ำนี่แล้ว
ยังบ่เป็นจัง
ปหนึ่งแต่งหู
คอย
คู่มือนี่มีแต่เด็กน้อยเก่งๆในห้องเรียนน่ะ
แต้มหูนี่ก็เป็น เออแม่นอยู่
คอยเห็นปหนึ่งหาสี่ปีปลาย
ก็เพิ่นจะได้ปานกลางฮะมีแต่คนเก่งๆในห้องฮะ
อันนี้ยังใครใน6 ปีเห็นปหนึ่งคอย4 ปีปลายเห็นปหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นก็
มึงแมวหายลูก
แอบไม่ขึ้นเราไปง่าย
ด้วยหัน7-8 ปีมั้ง
ดูดน้ำบ่ลูก
ปหนึ่ง
โอ้
ดูดน้ำบ่
อันนั้นก็กินบ่ลูก
เดี๋ยวนี้นะ9 ปีปหนึ่งก็มี
แซ่บบ่ลูกกิน
เขาเรียนเก่งเลยนี่
อ้าวอยากกินไข่แดง
กินไข่เงินเออลุงแซ่บบ่
อืมแซ่บลูก
อยากกินไข่แดง
กินลูก
เอาดูดอีก
มัมมัมมาลูก แซ่บน้ำนัว
อยากกินไข่แดง
อยากกินไข่แดงน้ำมึงแมวให้ แมวลูกออกก่อน
แต่ ตะกี้วันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ให้กินเนาะไข่ลูกเด็กน้อย
ไปเอาบ่วงน้อยอยู่หลังบ้านตักกินไป
เพิ่นบ่ให้กิน เป็นหายบ่
อืม คู่มือนี่กินเรียบ
เอาลูกอันนี้อ่ะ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 
ไข่
คู่มือนี่ห้ามบ่อยู่คู่มือนี่
มาลูกมาโอ้
อันนนหายแล้ว
ใส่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 มา
ในห้องนะเขาสอนดีได้ เพราะว่าเฮาจ้างเขาเด้ซะ เขาก็สอนแบบเอาใจใส่กว่าโฮงเฮียนรัฐแน่
เดือนเท่าไหร่เจ้าเฮงอาหารน้องลุงค่ะ
โฮงเฮียนจ้างบ่เจ้าให้เข้าเดือนหนึ่ง
400,000
400,000
เดือนหนึ่ง 400,000 น้องลุงนะ
บ้านเฮา 300,000 1,000 ต่อเดือน
พันปลายอันนี้ พันกว่าบาท แบบเวลาแม่มาฮับเอายามมื้อแลง เขาก็ว่า สอนการบ้านเพิ่มแหน่เด้อ แบบสอนการบ้านลูกแหน่เด้อซี้นะ เขาก็สิบอกเฮาตลอดเด้ เฮาก็สิบอกเพิ่นว่า น้องลุงอย่าลืมเฮ็ดการบ้านเด้อลูก อันผู้อำนวยการโฮงเฮียนหั้นนะ ลาคู่มื้อ แบบเป็นระเบียบ
โอ้ย นั่งลายบ่ได้เลย นั่งบ่ได้
น้องมุกกะคันได้มาเฮนกะเก่งแนวน้องลุงนี่กะดีแหละ
บ่ได้บ่ซะ
อยู่ในห้องอะติดอยู่ลำดับหกคนเขียนหนังสือเป็นนะ แต่ว่าคันมาแข่งกับจูน้องลุงนี่ไม่ได้เลยจักนิด
เอาลาพี่น้องก่อน อ่ะลูกอ่ะ นั่งลาพี่น้องลูก ลา FC นะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
ขอลาไปก่อนเลยจ้า
ฝากกดไลค์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดติดตาม
ช่องน้องลุงคนน่ารักแหน่เด้อ
ช่องน้องลุงคนน่ารักได้เลยจ้า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ทางช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงเด้อจ้า ฝากช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์ แล้วกะน้องอานนท์รัชชานนท์แหน่เด้อจ้า แล้วกะเพียงช่องไม้น้องนิว TKS เด้อจ้า บ๊ายบาย
บาย